อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า CBR หกห้าศูนย์ F นะครับ คันนี้ปีคศ สองพันสิบหก แท้นะครับ คันนี้เป็นตัวโครงแดง ลิมิเต็ดนะครับ จะมีปี สิบหก กับ สิบเจ็ด นะครับ เป็นโครงแดงโครงขาวนะครับ คันนี้มาพร้อมท่อ Daivo นะครับผม ตรงนี้จะเป็น slip-on ตรงนี้เป็นไทเทนะครับ ยางหน้าหลังเรือๆนะครับ โครงแดงสวยๆเลยนะครับ มีท้ายสั้นให้ครบนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ คันนี้เลขไมล์ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ รถโดยรวมสวยนะครับ โดยรวมสวยนะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจนะครับ มาฟังคลิปสตาร์ทก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ สดรถได้นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวลงให้ชมในเพจนะครับ หรือติดต่อได้ที่เซลล์ผมเลยนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ